เช็คแล้วฮะ
เอาทีมสองครับนิวครับซากุนอฟซากุนอฟอยู่ยาวคนเดียวครับไปยาวคนเดียวเลยซากุนอฟครับ อ๋อไปยาวสองคนครับไปกับเอคือล้างหนึ่งกับทีมหนึ่ง
ครับระเบิดเช็คแท่นเอครับระเบิดเช็คแท่นเอ
ทีมสองครับอยู่ยาวครับอยู่ยาวสองคนครับ มีเอกับซากุนอฟครับอยู่ยาว
บุก ทีมสองบุกบนแน่เลย
นี่นะฮะ รอทำนะฮะ
ขอเดาว่าบุกบน
ยังไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะฮะ มีแต่ระเบิดนะฮะ อ่ะครับโอ้โห
โอ้โห
วีพีแซที่ยิงเก็บดัฟฟี่ไม่ได้นะฮะอ้าววอลล็อกเก็บ
ฟ้องโดนก่อนเลย
วี พี แซ ไม่ได้ครับโอ้โหวอลล็อกเปิดสวยครับโอ้โหตะกุนอฟเปิดยาวสวยมากครับ
เดี๋ยว ปุ้ย
ตอนนี้นะฮะ เกมของทาง TheyStay หนึ่งเป็นรองนะฮะ
ไปแล้วครับบอลแล้วโอ้โห
อ่าครับโอ้โหอาวุธจะมาเก็บที่สองครับโอ้โห ยาวไว้ตอนนี้ยังไงครับไหวครับไหวไหมครับ
ไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห บอลแรปเก็บไปได้ครับ
เฮ้ยอาโบนี่ใครวะอาโบจะมา
Okay, let's go.
ยังไม่น่าเชื่อครับ
ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด ตอนแรกทีมสองก็ได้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 อยู่นะทีมสองอะ เอว ไอ้ตอนแรกทีมสองมันมันยิงได้ก่อนไหมเหรอ เจ้าเจ้ายองยอง
ครับป๋า
โดนรวบหลังเหรอ
ทีมสองมันมันเปิดเปิดได้ป๋าแล้วอาโบะมันล้วงอ่ะ อาโบะมันตรงตรงมาตรงไหนไม่รู้อาโบะอ่ะ
อ๋อ
ไม่
เอออาโบะอาโบะเก็บโดดโดดเก็บไงโดดเก็บได้หมดเลยสองตัว นี่นะฮะยังไม่มีการทำอะไรเกิดขึ้น อ่าฮะเช็คทีไฟแท่นบนแล้วนะฮะ
มีการกดทีไป
อ่าฮะเกียร์ซีไฟแล้วนะฮะ
เตรียมเตรียม
อ้าวครับโดนล้วงครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับบวกครับโอ้โหพุทธมะเก็บไปได้ครับเก็บจะอ้าวเก็บใครวะ ตอนนี้ครับพุทธมะเจ็บมากครับ เทียนนอตติ้งครับแตกไปแล้วครับโอ้โหยาวเก็บมาได้ครับ
เฮ้ยกูว่า วินนี้แดงได้แน่เลย
นะครับเทียชิปจะทำไงครับเทียชิปเทียชิป เทียชิปทำไงครับ เทียชิปเทียชิปยิงเก็บไปแล้วครับเก็บ อาร์ เค แซ ไปครับ เอาละครับโอ้โหวอลล็อกเก็บเทียชิปไปได้
เฮ้ยภาพ
ตอนนี้ครับเหลือฟอร์แลปคนเดียว
ภาพแบบไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่มัน
ไฟครับสีไฟข้างบนสีไฟสีไฟข้างบน
ภาพภาพมันมัน
Bomb has been planted.
เอาละครับวางแล้วครับทีมสอง
มีสีไฟข้างบน
เอาฟอร์แลปครับฟอร์แลปยิงไปครับแซดเอครับ แล้วทำไงครับ
พอแล้วไม่ตีไฟพอแล้วไม่ตีไฟใช่ไหม
เกมเป็นรองนะครับเกมเป็นรอง ยิงครับยิงครับไปแล้วโอ้แตกไหมแตกไหมโอ้โห
เวลาบีบแล้ว
พอแล้วสามแยกครับพอแล้ว
ตอนนี้กำลังเช็คอยู่ครับกำลังเช็คอยู่ครับโอ้โหแตกไปแล้วครับ
โอ้ ย
วอลล็อก วอลล็อกล่อให้นะฮะ
คนพากย์รู้สึกจะเหนื่อยกว่าคนคนยิง
Okay, let's go.
ยังไงเขากันครับ
สโมกครับตอนนี้ปลาสโมกกันอยู่ครับ
ไอ้พวกนี้คงจะไม่ดัน
บอลแล้วยิงแฮกนะฮะ
เดี๋ยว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 มันดันตาหน้ามั้ง
ยิงเช็ค โอ้โหเช็คตีไฟแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังมีการบวกกันเกิดขึ้นบวกแล้วโอ้โห พี พี แซด ทำไงครับ พี พี แซด
อืม เช็คสีไฟเกิดขึ้นตอนนี้ไม่มีใครยิงกันนะครับ
ชิปตอนนี้ครับสาหัสเหมือนกันนะฮะโดนระเบิดไป
เรือสีไฟเหรอ
โดนระเบิดครับป๋า
เปิดตัวเอง
มาแล้วเว้ย
เบิดเบิดบั๊ก
บนมาแล้วบน
บนมาแล้วเหรอ
เรื่องถูกฟังเทพ
นี่อโบจมะขึ้นมาเสริมนะครับเสริมบีบนแล้วครับ
โยกแต่ชิด
เพราะ ชิปเจ็บก็เป็นได้นะครับ
ชิดนี่ใครเล่นอ่ะ แปะเหรอ อ๋อ เออ
โอ้โหบวกกันเทบอยโอ้โหชิปเก็บไม่ได้ครับ
โอเคครับปี้ครับปี้สุดยอดเลยครับปี้
โอ้โหไม่ช่วยช่วยเก็บแล้วครับโอ้โหอาวุธมะอาวุธมะอาวุธมะไม่ไหวนะฮะ
เอ้ ย
วันนี้เหลือฟอร์แรปคนเดียวอีกแล้วครับโอ้โหยาครับตายไปครับโอ้โหฟอร์แรปเก็บสกนอฟได้ครับ ตอนนี้นะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
Bomb has been planted.
ฟอร์แรปครับฟอร์แรปฟอร์แรปฟอร์แรปทำไงครับ
ตอนเล็บมีเจ็บแน่
ฟอร์แรปเลงครับฟอร์แรปเลงครับ
กลัวโป้งแตกแน่เลย
ทำไงครับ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 โอ้โหฟอร์แรปยิงครับยิงครับบวกแล้วครับบวกกับประธานแล้วครับ แล้วทำไงแล้วทำไงแล้วทำไงเวลาไม่บีบเวลาบีบครับโอ้โหฟอร์แรปเกิดเป็นโกโก้คันช์ครับนี้
สุดยอด
All right, let's move out.
ต้องยอมจบแล้วส่งคลิปไปป่าดูด้วยน้อง
ครับผม ตอนนี้ฮะเขารู้สึกว่าจะทำเกมไวนะฮะตอนนี้
เออดูเด็ดักดักแบบว่าไอ้นี่เลย
ทำเกมไวนะฮะ ไม่รู้ว่าแผนเขาจะ work หรือเปล่า
แผนแผนชัดเงียบอะแผนนี้
ดันเหรอดันเหรอ
ตอนนี้ทีมสองกำลังเช็คครับทีมสองกำลังเช็ค
ทีมสองดัฟฟี่นี่ได้ได้เรื่องเลย
เย้ แผนรีเฟียวอ่ะบนสอง เอ สอง
ตอนนี้เกิดการระแวงเกิดขึ้นครับอบุจมะเปลี่ยนมีเปลี่ยนมุมเล็กน้อย ยาวครับยาวมีไหมครับยาวมีไหมไม่มี เปลี่ยนแผนแล้วครับ
ยาวมา
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับเปลี่ยนแผนแล้ว ตอนนี้ชิปคุมแท่นบีคนเดียวนะฮะ <laughs>
มันต้องมันต้อง
รายการอะไร
มันต้องจริงจัง
รายการ บี เอ ดับเบิล แอลแซด
เออ
เหรอ
ตอนตอนแข่งจะได้เนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยรายการบีเอเนี่ยมันแล้วแต่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้มาร์คคิดได้ไงวะ เดี๋ยวมาร์คมึงรอดูคลิปแล้วกัน
ได้ป่ะได้
บุกแท่นเอสิบหนึ่งเลย
โอ้โหระเบิดระเบิดครับโอ้ทิ้งครับทิ้งมาทะกันแล้วครับโอ้ทำไงครับชิป เชียร์ชิปจะทำไงต่อครับล็อกซี่ตายไปแล้วครับหัวหน้าหลักตายไปแล้วครับ
แท่นเอวิ่ง
นี่ครับยาวเก็บได้ครับโอ้โหลงมาซับอย่างไวครับโอ้โหอโบจามะไม่ไหวครับ
เออวีพีแท่นได้ยิงอ่ะ
ตอนนี้เสียเปรียบครับ
เมื่อกี้ต่อหน้า
ตอนนี้ทีมสองเสียเปรียบครับ
ปืนคู่
ตื่นเต้นหรือเปล่าตื่นเต้น
ตอนนี้กำลังเช็คครับโอ้ปะทะกันแล้วครับบอลครับไม่ไหวนะฮะ ขึ้นบีเข้าบีไปแล้วนะฮะ
ภาคยังกับภาคเรือยาวเย็ดเป็ด
เอาดีๆยังลองภาคอีกหน่อย
ก่อน
ตัวนี้ดู nothing นะเขาจะทำยังไงแก้แผน
ของสามแยกมาแล้ว
Bomb has been
โอ้โหเขารู้เหมือนรู้ครับเหมือนโปรครับโอ้โหทำไงครับโอ้เหมือนโปรยิงแฮกมาแต่ไกลเลยฮะ
เย้
มันก็
เลือดเลยไม่เลือดไม่เสียนะฮะร้อยสามสองอยู่เลย
Bomb defused.
เมื่อกี้เหมือนโปรครับวางปุ๊บเด้งมายิงเลย
จิตสัมผัสจิตสัมผัส
Mission fail. Okay, let's go.
สกอร์สูสีครับสกอร์สูสี
ตอนนี้อยู่ที่สองสองนะฮะ
ไอออยออย
บุกได้สักสามอ่ะเปียวแล้ว
ออย
ครับครับป๋า
ป๋าอยู่คลิปไอ้น้อง
เอาละครับ
User left your channel.
ป๋าไอออยทำทีมกับเรานะป๋า
ตอนนี้มีเปลี่ยนการเปลี่ยนแผนเล็กน้อย
โอ้โหสไนยิงหัวกู
มีการเช็คซีไฟเช็คที่แล้ว
User joined your channel.
เหมือนเอาเงินรางวัลหมื่นเลยเหรอ
อ่าฮะจะเคลียร์ซีไฟก็ขึ้นแล้วฮะ
เออป๋ายังงงไง ปืนไม่ลั่น
กระสุนหมดเปล่า
บวกครับบวกครับเกิดการบวกแล้วโอ้โหครับมีบนครับ
แต่ตีได้แล้วตัว
โอ้โหทีเอชิปเก็บไปได้ครับเก็บเจฟฟี่ไปได้
แข่งกันนานอยู่เนี่ยอันหนึ่งอะนะ
ช้าทุกเกม
เล่นไปแล้ว ฮะ
บุกช้าทุกเกม
เน้นทุกเกมเลยนะ
โอ้ตอนนี้มาครับโอ้โหมีบอลหลุดครับโอ้โหมาครับแล้ว โอ้โหนอตติ้งครับไม่ไหวครับอือเทียชิปไหวไหมครับไหวครับเจอเจ็ด ไม่ไหวครับอือ
โอ้ย
วี พีแซด
แผนบุกเขาไวจริงๆนะฮะทีมสอง
บอกแล้วทีมสอง บอกแล้วทีมสองสอง
ฮะ
All right, let's move out.
ความผิดของเทียชิปนะฮะที่ไม่กันที่กันบีบอลให้เพื่อนนะฮะ ทำให้เพื่อนสามแยกโดนหลอย
เอลมึงก็ฆ่าตัวตายช้าที่สุดแล้ว มึงเล่นจังวะฮะ
โอ้ยเกมไวนะครับโอ้บีบอลสองตัวโอ้โหเทียชิปเก็บไปได้ double kill ตอนนี้มีการดันดันยาวมาฮะดันยาวครับเก็บยาวไปได้ครับนอตติ้งโอ้ ฝั่งทีมสองเรือสองตัวนะฮะ โบจะมาโบจะ โบจะมาไปแล้วนะฮะ
เนี่ยพวกมันทำถูกกับที่พิมพ์ในทีมอะ
ทีมสองตอนนี้เกมเป็นรองอย่างมากนะฮะ
เอเคออกพร้อมกันด้วย
เยสเค กอบยูเก็บโบจะมาไปได้นะฮะเทียชิปทำงานเทียชิปเทียชิปเก็บครับโอ้โหเทียชิป double kill นะฮะเทียชิป
เอ
double kill
Okay, let's go.
สมนึกคนลั่นประจำวันนี้นะฮะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ลืม
ที เอส Nothing ยิงยิงไปหกครับแต่ ที เอส Chip ยิงไปเก้า
เมื่อกี้จะวิ่งไปกันบีบัก
ว่า ปืนยิงไม่ตายเหรอ
แค่แค่แค่คิดธรรมดา แค่คิดธรรมดาเอล เมื่อวานเมื่อวานกูโดนบาเลตสามนัดอะ
มีการ
เป็นเป็นเป็นที่ระบบแหละ
User joined your channel.
เชี่ยยองยองมาซ้ำๆเท่ากันไหมเหี้ยคนละเสี่ยวว่ะเสี่ยวเหมือนกันแล้วเนี่ย นะ
เกมบุกเขาดีอะป๋า ปกติบุกยากนะป๋าการง่าย มาดู ดูเกมรับ
ใครพิมพ์ใครพิมพ์
แต่โอ้ยยากครับโอ้ฟอร์แรปฟอร์แรปคอมโบกับนอตติ้งนะฮะ
ไม่ต้องบอกทุกคนเลยเดี๋ยวกูจะ
ระเบิดเช็คแท่นแท่นบีครับโอ้โหแท่นบีแท่นบีครับแท่นบีหลุดนะฮะทำไงฮะ นอตติ้งครับที่เก็บนะนอตติ้งนอตติ้งไม่ไหวนะฮะ วี พี แซด ครับ วี พี แซด ตอนนี้เหลือ วี พี แซด ครับ วี พี แซด เก็บได้ครับโอ้เฮดช็อตไป วี พี แซด ครับ วี พี แซด ไหวไหมครับ
ยังไงยังไงยังไง
โบจะมาทำโบจะมาทำไงโบจะมา
Bomb has been planted.
โบจะมาทำไงครับโบจะมา
ไอ้กลัวภาคมันกันนะไม่ได้ภาคเอง
มาวิ่งไปแล้ววิ่งไปครับเช็คครับลองเช็คดูครับแตกไปครับโอ้โห
แตกครับ
แวบแตกไปเลยครับเล่นโง่ครับอย่างนี้ แตกครับแตกครับแตกแตกไปครับโอ้เจอคอมโบไม่ไหว
แล้วทีมสอง
ทีมสองโหดนะดูนะมาแรงนะทีมสองเดี๋ยวนี้
ทีมสองตึงมากครับเดี๋ยวนี้
All right, let's move out.
ตอนกันนี่
ไม่ใช่หรอก ทีมหนึ่งยังไม่มีสี่ไงถ้ามีสี่มาเต็มวันนี้ทีมหนึ่งบอกให้ เกมพลิกเลยฮะสี่
สี่สี่แค่
ครับ ทำรู้สึกว่า
สี่มา
ทำเกมไวนะฮะ เราทำเกมไวนะฮะตอนนี้
โดนลุมเงากลับมาชนะได้
มีเทียร์ตัตติ้งจะจะได้ไหมครับ
ทีมหนึ่งที่ใครใครมาแทนในสี่เหรอป๋า
ทีเอสครับทีเอสครับโอ้โห
สองสองคนเลย
เก็บไปได้ครับ ตอนนี้นะโบจมะ
ว่าไอ้สี่ไก่แปดเก่งเว้ยสองคน เออ เออเคยเคยเคยเห็นมันเล่นอยู่
บัน
แต่ว่า
เขาเรียกอะไรนะปัญญาบวก skill อะ อืมปัญญาบวกสกิลด้วย
อันนี้ระเบิดเช็คครับระเบิดเช็คแท่นบีครับโอ้เข้าไหมครับโอ้บีพีแซแตกไป วอลล็อกแตกไปแล้วนะฮะ จากกูน้อง
พูดพูดไปทั่ว
จากน้องเก็บชิปไปได้
พูดไปทั่วพูดไงวะ
ตอนนี้เหลือสามต่อสองนะฮะ
อ๋อ
อืม
ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องใหญ่ได้เย็ดเค
กอฟิลนี่ก็ไม่ธรรมดาเก็บไปสิบตัวแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเวลาบีบแล้วฮะเวลาบีบแล้วนะฮะ
ทีมสองแม่งนั่ง
ไม่ทันแล้วนะฮะตอนนี้ อันนี้อโบจามะล่าแล้วนะฮะ หนีแล้วนะฮะหนีแอบแล้วนะฮะอโบจามะอโบจามะหนีแอบแล้วนะฮะบีบีแซทำไงครับบีแซเนียนนะฮะบีแซเนียน เดี๋ยวเคบีแซเนียนนะฮะอโบจามะอโบจามะ จะแอบได้ไหมครับจะแอบได้ไหมอโบจามะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงติด
อันนี้ เดี๋ยวอโบจามะเก็บกอฟิลไปได้นะฮะ อีกแปดวิจะหมดเวลานะฮะ
เอาแล้ววิ่งขึ้นบนไปแล้วครับวิ่งขึ้นบนไปแล้ว
อ้าว
เอาโดน
มอยิงเล่นนะฮะแต่คนน้องเก็บมันจะมาไม่ได้นะฮะ โคตรโง่เลยฮะใครเล่นก็ไม่รู้
Okay, let's go.
User left your channel.
ตอนนี้สกอร์สี่ต่อสี่นะฮะ
User joined your channel.
ทำเกมไวไม่ได้นะฮะตอนนี้ เป็นที่สูสีมากนะฮะ เกียร์ชิประแวงระเบิดบักนะฮะตอนนี้
โหสี่สี่นี่
โอ้โหอโบจามะหน้ากากรุดแล้วโอ้โห
โดน โดนบุกเยอะไปเนี่ย
มาบอกอโบจามะบอกไม่ไหวครับโอ้อาเคได้แก่โบจามะไม่ได้นะฮะโอ้ยาวบวกกันใหม่ครับยาวบวกกันใหม่ครับเทียนนอตติ้งเทียนนอตติ้ง เทียนนอตติ้งไม่ไหว อันนี้เสียชิปอยู่นิ่งไม่ได้นะฮะตอนนี้เป็นที่ระแวงมาก
อะไรนะ อย่า
ตอนนี้ระเบิดเหมือนกับเฟลนะฮะของทีมสอง
แบบพวกว่ามันประมาทไปป่ะ เออดูรู้ ดูอย่างทีมสองมาเล่นแบบว่าจริงจังกว่า
ตอนนี้ครับบีกับระเบิดเช็คเช็คบีครับเช็คด้านบีครับจะเข้าไหมครับไม่เข้านะฮะ
แบบว่า แบบว่าชุดทีมหนึ่งมันมีเครดิตเนี่ย
มีเครดิตมีเครดิตแค่ไหนยังไงมันก็
โอ้โหระเบิดเช็คแคนเอาเข้าเข้าไปแล้วโอ้โหยิงไปสวยงามครับโอ้โหไม่กักหลุดนะฮะตอนนี้โอ้โห
แย้
ฟอร์แล้วครับฟอร์แล้วเก็บแล้วฟอร์แล้วโอ้ฟอร์แล้วเก็บไม่ได้นะฮะ เอาละครับที่เกมเป็นรองแล้วนะฮะโอ
Red team win.
้ ไม่น่าเชื่อครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูไอ้คนเล่นอยู่แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ
แพ้ไปได้
ด่าด่าใคร
มันมันไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันนำสอง